สวัสดีครับ ผมมีพระบ้านพระเครื่องทางเหนือมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญเปิดอนุสาวรีย์วีรกรรมพลเรือนตำรวจทหารอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะ สภาพสวยนะครับ เหรียญดีปีลึกปีหนึ่งเก้าพิธีปลุกเสกใหญ่มากนะของทางจังหวัดน่านเลยนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับ แล้วไม่ค่อยพบเจอนะสภาพแบบนี้นะครับ เหรียญดีพิธีใหญ่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จนะปีหนึ่งเก้านะครับ เปิดอนุสาวรีย์นะครับ แล้วพุทธศิลป์รูปแบบสวยงามมากๆนะนะพลเรือนทหารตำรวจนะครับ ตัวแทนอยู่บนเหรียญนะครับ หันหน้าหันข้างหันหลัง โบกธงชาติไทยนะ ก็เป็นเกียรติมากๆนะ สร้างอนุสาวรีย์นะครับ ผู้พลีชีพปกป้องพื้นแผ่นดินไทยนะ ในจังหวัดน่านจากคอมมิวนิสต์นะครับ สวยๆลมน้ำตาลเดิมๆนะครับ สายครูบามาร่วมปลุกเสกเพียบนะ แล้วก็ หลวงพ่อวัดดอนตันด้วยนะปลุกเสกรุ่นนี้นะครับในปีหนึ่งเก้านะครับครูบาไฮวัดไซหลวงแบบนี้นะมาร่วมปลุกเสกครูบาเท้าวัดเฝยลุง ครูบากงวัดมงคลแบบนี้นะครับ พ่อหลวงเต๋อคารวะจอมขมังเวทแห่งเมืองปัวแบบนี้ก็มาร่วมปลุกเสกนะครับก็เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ราคาเบาๆนะครับ เปิดไว้ที่สามร้อยบาทรวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะ ราคาเบาๆนะครับก็ตกค่าผ้าแค่สองร้อยห้าสิบนะค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ เดิมๆสวยๆ ฟอนต์ตัวหนังสือคมๆเลยนะที่ระลึกวันเปิดแบบนี้เห็นไหม หัวตัวหนังสือจะกลมๆนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึง ผิวลงน้ำตาลเดิมๆรายละเอียดแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยพลเรือนทหารตำรวจ เห็นไหมพลเรือนหันข้างนะครับตำรวจหันหลังทหารหันหน้า อ่า สวยเดิมกระเป๋าคมนะครับเห็นไหมลายเส้นกระเป๋าแบบนี้ เนี่ยเส้นเซียนตามพื้นเหรียญนะครับ คมชัดเลยนะ ฟอนต์คมมากๆเดิมมากๆไม่สึกเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันนะครับ ยันโดดๆนะไม่มีตัวหนังสือเลยนะครับ ก็คลาสสิกไปอีกแบบนะ มีแค่ยันนะครับด้านหลัง เนี่ย เส้นเกินแบบนี้ก็ปรากฏนะหมายเส้นแตกจากยันแบบนี้เดิมดีนะครับ นี่เห็นไหมเส้นสายฝนตามพื้นเหรียญบางๆนะครับพระสภาพสวยนะก็เห็นธรรมชาติเยอะนะครับ สายจังหวัดน่านนะเผื่อใครอยากนิมนต์กลับเมืองน่านนะครับ เหรียญวีรกรรมปีหนึ่งเก้ารอเก้าเสด็จปลุกเสกใหญ่นะครับอ่าโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องเมืองน่านนะครับ อ่าเปิดไว้สามร้อยบาทนะครับใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อ ไอ ดี ไลน์ไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ